มาทางนี้นิดนึงโอเคพร้อมนะคะหนึ่ง สองสาม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ โอเคไหมพี่เล็ก โอเคไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่าน แล้วก็บีบเข้าหากันค่ะ โอเคค่ะพร้อมนะคะ หนึ่งสองสามกล้องนี้ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ